และอยากถามที่ไปที่มาอันเหตุให้ขาจะเป็นแบบนี้นะที่ไปที่มาเป็นจังใด
เฮาน่ะไปทำงานไร่อ้อยอยู่ประเทศไทย และบัดนี้เลิกงาน เลิกงานแล้วเฮาน่ะย่างเมื่อแคมป์ย่างนำทางถนนใหญ่เขาแหละมาแล้วรถสิบล้อน่ะมาชนเฮาข้างหลังล้มแล้วมันก็เหยียบแข่งไป
ภรรยาได้จะช่วงนั้นอยู่อยู่ไสอยู่นำกันบ่
อยู่นำกัน แต่เฒ่าแก่บอกกับภรรยาน่ะว่าผัวตายไปแล้วมีแต่ให้เจ้านะหอบลูกหอบเต้าเมื่อบ้านซะและลูกเมียเฮาก็เชื่อความเขาเพราะว่าอยู่มาเจ็ดแปดมื้อแล้วบ่เห็นเฮาเมื่อนะ
เฒ่าแก่อันบ่เจ้าไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ตามไปเบิ่งบ่
เขาบ่ตามไปเบิ่งมีแต่เขาบอกว่าบ่ฮู้จักกันมีแต่เขาบอกอย่างนั้นเลย
ซึ่งได้ฟังเรื่องราวของอ้ายเพิ่นเล่าให้ฟังก็น่าสงสารเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องแต่บ่พรมาสะดุดอ่าเรื่องเฒ่าแก่เนาะพี่น้องเรื่องเฒ่าแก่บ่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานนำเนาะพี่น้องคือจังว่ามาใจดำอีหลีอหลอเนาะไปบอกกับเมียเพิ่นว่าเพิ่นน่ะได้ตายแล้วเนาะพี่น้องที่จริงนะเพิ่นน่ะบ่ได้ตายเนาะและก็เมียของเพิ่นก็บอกว่าอยากได้ศพและเฒ่าแก่คนนั้นก็บอกว่าเอาไปทิ่มแล้วอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องและก็เฒ่าแก่พอไปเฮ็ดงานนำ เจ็ดแปด ปีก็ส่งลูกส่งเมียเพิ่นกลับมาบ้านคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวพรนะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาอ้ายคนหนึ่งนะพี่น้องซึ่งอ้ายคนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยนะพี่น้องหลังจากไปทำงงทำงานแล้วก็พอดีรถรถสิบล้อเหยียบขาขาดและก็เฮ็ดให้เพิ่นเป็นคนพิการตามที่ เอฟ ซี เห็นในต้นคลิปอะไรนะพี่น้องซึ่งบ่าวพรก็ได้เห็นคลิปจากช่องบ่าวสัญญาเพิ่นนะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็เคยมาสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ สามสี่ เดือนหรือว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนาะเอาเนาะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาเดี๋ยวเข้าไปทักทายแล้วก็ไปสอบถามเพิ่นก่อน นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเฮือนซานของเพิ่นเนาะ อ่าต่อเนาะ สบายดีอ้าย
สบายดี
และอยากถามที่ไปที่มาอันเหตุเกิดขาจะเป็นแบบนี้นะที่ไปที่มาเป็นจังใด
เฮาน่ะไปทำงานไร่อ้อย อยู่ประเทศไทยวิทน้ำใส่ต้ออ้อยให้มันเกิดใหม่ให้มันใหญ่ไว้นะแล้วบัดนี้เลิกงานเลิกงานแล้วเฮาน่ะย่างเมื่อแคมป์ย่างนำทางถนนใหญ่เขาแหละมาแล้วรถสิบล้อน่ะมาชนเฮาข้างหลังล้มแล้วมันก็เหยียบแข่งไปพวกรถน่ะเขาโทรบอกให้กู้ภัยมาเอาไป
อืม
เขาคิดว่าเฮาน่ะตายแล้วเขาเลยส่งไปโรงพยาบาลส่งไปโรงพยาบาลกะเขาก็รักษาปิ่นปัวมาจนกว่าฮอดมือเขาให้ออกเขาจึงบอกมูลค่าของยาเขารักษามาทั้งเบิดตกอยู่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเขารักษามาจนดีแหละเขาก็
อ่า
ไต่นำญาติพี่น้องไปเอาออกแต่โรงพยาบาลแต่เฮาน่ะติดต่อญาติพี่น้องเฮาบ่ได้เฮาเองก็บ่มีโทรศัพท์ถือเขาก็ถามว่าพ่อแม่ยังบ่เฮาก็บอกว่ายังแต่เฮาติดต่อพ่อแม่บ่ได้เขาเลยถามว่าเมื่อบ้านนี่สิเมื่อถือกบ่เมื่อถือกคันมีเงินค่ารถค่าล่างเมื่อเขาเฮ็ดให้ทุกอย่างเพื่อเฮามาฮอดพ่อแม่อยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดได้จะไปเฮ็ดงานนะ
อยู่จังหวัดลพบุรี
แต่ว่าภรรยาได้จะช่วงนั้นอยู่อยู่ไสอยู่นำกันบ่
อยู่นำกันแต่ เฒ่าแก่บอกกับภรรยาน่ะว่าผัวตายไปแล้วมีแต่ให้เจ้านะหอบลูกหอบเต้าเมื่อบ้านซะและลูกเมียเฮาก็เชื่อความเขาเพราะว่าอยู่มาเจ็ดแปดมื้อแล้วบ่เห็นเฮาเมื่อนะ
อ๋อ เฒ่าแก่อันบ่อนเจ้าไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ตามไปเบิ่งบ่
เขาบ่ตามไปเบิ่งและบัดนี้เฮาเลยติดต่อไปหาเขาว่าลูกเมียเฮายังอยู่ไสตอนนี้เฮาอยากรู้จักตัวอยู่ไสอยู่ไสนะและเขาก็บอกว่าลูกเมียนะเมื่อบ้านเบิดแล้วและโตกับเฮานะบ่แม่นเป็นลูกน้องกันอีกนับแต่นี้ต่อไปเขาเลยว่าเดี๋ยวนี้นะมีแต่เขาบอกอย่างนั้นเลยลูกเมียมึงกับกูส่งมาบ้านเบิดแล้วเขาว่าแล้วเฮาก็ให้ตำรวจทั้งพุ่นนะสืบนำเท้าลูกเมียเฮาให้ฮู้ชัดเจนนะว่าอยู่หรือบ่อยู่เพราะว่าลูกเฮานี่ทั้งสองคนนี่ก็เกิดอยู่กับเขาคลอดอยู่กับเขาเฮาไปเฮ็ดนำเขาก็หลายปี
อื ม อืม ประมาณจักปีอ้าย
เฮาไปอยู่นำเขาน่ะเจ็ดแปดปีแหละ
เพิ่นก็บ่น่าจะเฮ็ดแบบซี้เนาะ
แม่น
ไปบอกกับภรรยาเจ้าว่าตายแล้วอืม
และตายแล้วก็เมียเฮาก็มันอยากได้ศพอยากได้หยังนะ
อืมๆๆ
แต่เขาก็บอกว่าบ่มีความสามารถเอาหายศพนะเขาไปถิ่มรวมกันแล้ว
โอ
จากไผเป็นของไผแล้ว
้เว้าซี้เลยบ่
หลังจากออกโรงพยาบาลน่ะผ่านไปเดือนกว่าเฮาจังได้มาฮอดบ้านเฮาจังได้ไปฮู้จักกับลูกกับเมียเฮาว่ายังอยู่ยัง
เจ้ามาฮอดบ้านก่อนแล้วจั่งไปสืบสาวทางบ้านเมีย
แม่น
อ๋อ
หามาฮอดบ้านเฮาเฮาก็ถามพ่อแม่เฮาว่าเห็นลูกเมียเฮาอยู่บ่อยู่บ้านเขาพ่อน่ะบอกว่าเห็นแต่ผู้ใหญ่ผู้น้อยน่ะบ่เห็น
อา
แล้วเฮาก็มาเอะใจว่าเอ้าคันว่าลูกเมียเฮามาฮอดบ้านแหละมันต้องมานำกันเบิด
อืม
ลูกสองคนเมียผู้หนึ่งต้องมานำกันสามคนมันต้องเห็นเบิดสองและพ่อเฮาเลยบอกว่าบ่เห็นผู้น้อยนะเห็นแต่ผู้ใหญ่
อา
และเฮาเลยอยากไปเห็นเองอยากไปฮู้เองว่าลูกเฮามาบ่มาครบบ่นะพออยู่พุ่นก็ฮู้แล้วเด้ว่าเจ๊ยังเขาถิ่มเฮาไปแล้วนะ
อืม
เหลือเฮาโตคนเดียวแหละนะแต่ว่าเฮาก็นำไปหาลูกหาเมียก็ได้เห็นลูกเบิดสองคนเพิ่นนะก็มาฮู้ว่าเฮามาฮอดบ้านนี้
อ๋อ
ก่อนสงกรานต์ห้าหกมื้อเพิ่นฮู้ว่าเฮามาเฮายังบ่ตายหั้นนะ
อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ปรึกษากับพ่อแม่เพิ่นว่าสิเฮ็ดจั่งใดตอนนี้ผัวเฮายังบ่ทันตายผัวเฮามาแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
แล้วพ่อแม่เพิ่นก็ให้ตัดสินใจเองหั้นนะ
แล้วเพิ่นก็ตัดสินใจมาเนาะอืม
ตอนแรกนะเพิ่นก็ตัดสินใจบ่มาแล้วเฮาก็สละสิทธิ์ลูกทั้งสองคนให้เพิ่นได้เพิ่นก็บ่มาแล้วเฮาก็สิมีเงินก็เอาสิส่งเงินแต่ลูกคันบ่มีเงินก็อยู่ไผอยู่มันอยู่ไปธรรมชาติของเฮาหากินบ่ได้นี่แหละเฮาก็คิดแบบนี้ว่าเรื่องเสียได้เสียใจนะเฮาเสียใจสุดขีดเลย
อืมแล้วเฮ็ดได้เพิ่นจั่งได้มานี่เพิ่นจั่งได้กลับมาหาเจ้า
จังว่าเฮาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าว่าคิดฮอดถิ่มเจ้าบ่ลงข้อยไปตัวเองบ่รอดแล้วลูกสองคน
อา
ลูกสองคนข้อยก็หับว่าอ่านว่าไปบ่รอดแล้วคนเดียวและกลับมาอยู่นำข้อยและกลับไปอยู่นำเจ้านี่เจ้าสิหับเอาข้อยคือเก่าบ่เพิ่นว่านะเฮาก็บอกว่าหับเฮาบ่ได้เครียดบ่ได้หาหยังเจ้ามาก็มา
อืม
มาก็เฮ็ดหาให้ลูกกินให้ผัวกินแหละข้อยก็เฮ็ดหาให้เจ้ากินบ่ได้แล้ว
อืม
คันเจ้ามานี่ก็มาข้อยก็สิพาอยู่กระท่อมน้อยต่างหาก
อ้อ
บ่ให้อยู่นำพ่อนำแม่
โอ้แต่ก่อนน่ะคือเจ้าอยู่นำพ่อนำแม่
แม่น
ก็อยู่หลายคนเนาะ
ก็อยู่หลายคน
อืม
มันก็ มีผู้ผิดใจเบิ่งผู้ถูกใจเบิ่งอะนะเฮาอยู่นำกันหลายคนน่ะนะ บัดนี้แหละ
เพิ่นก็เลย
ลูกเมีย ลูกเมียก็ว่าตัดสินใจว่าเอออยู่พร้อมอยู่นำกัน
อ่าแล้วจั่งจั่งได้มาเฮ็ดกระท่อมนี่เนาะ
เออจังได้มาเฮ็ดกระท่อมอยู่นำกัน
คือเฮ็ดกระท่อมนี่ก็ชาวบงชาวบ้านช่วยกันบ่หรือว่าญาติพี่น้องเจ้า
เว้าเรื่องว่าชาวบมชาวบ้านช่อยบ่เขาก็ช่อยเออช่อย
แบบว่าช่วยยอหั้นนะ อ่า
แบบ แต่ว่าผู้เฮ็ดนำไม้ปาดนำไม้เป็นเสาเป็นหยังเป็นไม้ปาดนี่เฮาก็จ้างเขา
อ๋อ
เฮาก็จ้างเขาเบิด
โอ้โอ้โอ้
หลายเติบอยู่
โดยโดย
เบิดไป สองพัน กว่าบาท
อืมก็ถือว่า
เฮาจ้างเขาปาดให้
แต่ว่าไม้ตัวเองบ่
ไม้ตัวเอง
โอ้ไม้ในนาตัวเองเนาะ
เออไม้ในนาตัวเอง
จ้างเขาปาดเบิดกระท่อมนี่ สองพัน บาทเนาะพี่น้องก็ถือว่าแพงได้สำหรับครอบครัวเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม
แต่ที่นี่ล่ะไฟฟ้าก็ต่อมาจากไสเนาะอ้าย
ไผผ่านเฮาขอต่อนำพ่อผู้อยู่พุ่นเฮือนหลังนั้น้
โอ
เฮาขอต่อนำเพิ่นมาเฮาเสียค่า ไฟ แต่ละเดือน
อืม อืมก็คือหมายถึงว่าเสียแทนเพิ่นเลย
แม่น
แต่ว่าต่อนำเพิ่นละเสียแทนเจ้าของเรือนนั่นเลยโอ
แม่น แม่น้
แต่ละเดือนตกเดือนเท่าใดอ้าย
ค่าไฟน่ะบ่
โดย
ตกอยู่ เจ็ดสิบห้าแปดสิบพัน
โอ้แสดงว่าเรือนเพิ่นก็ใช้หลายพอสมควร
แม่น
อืม
<coughs> เดือนหนึ่งตกอยู่เจ็ดแปดสิบ
ถ้าว่าถ้าว่าอยากแฟร์ๆกันก็คนละครึ่งก็ยังดีเนาะ
อืม
<laughs> ก็คือว่าแหละ
บ่แล้วเฮาต่อนำเขาเด้
อืมต่อนำเขาแล้วก็ต้องเสียแทนเขา
อืม ต้องเสียแทน
อืมอืมๆๆๆ
ถ้าว่าคนละครึ่งนี่ เขาบ่ให้
อืมแม่นๆๆ ถ้าว่าสมมุติว่าต่างอยากช่วยอหลีอหลอก็นี่แหละเนาะก็จำก็เอ้าบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น อืม
ก็ดีกว่าบ่มีไฟใช้
แม่น แม่น
อาๆและที่นี่แหละเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้และที่นี่แหละ การอยู่การกินนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากอะเนาะอ้ายเนาะ
ค่อน ลำบากมากเลยสำหรับเฮานี่
อา
เมียน่ะ มันก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ แต่งมาข้าวพาน้ำให้กิน
แต่ว่าอาหารการกินเนาะ
จั่งได้กินเออแต่ว่าเรื่องอาหารการกินนี่ก็
อา
มื้อใดเฮามีเงินซื้อข้าวเฮาก็ได้กินแหน่
อืม
ได้กินแนวดีแนวแซ่บแหน่
อืม
ถ้าว่าบ่มีเงินซื้อเขาก็ กินแกงหน่อไม้ขุดจิหล่อไปแบบนี้แหละ
เพิ่นก็ยากลูกเนาะ
เออเฮาก็เอาลูกท้าอยู่เรือนเมียก็ไปหา
โอ
หากก็เผื่อสิมาก็ห่วยคือว่าแหละคนเอาลูกบ่
้
เอาลูกก็ย่างบ่เป็นแหละเนาะ พอได้แต่คานไปกระดึบกระดึบหั้นนะ
อืม
ก็พอได้แต่นำก้นลูกนั่นแหละ
วังย่านี่นะเห็นเห็นเข็นมาแตลดพู้นน่ะไปไปลิ้นอยู่เรือนหลังนั้นบ่
แม่นไป
อืม
ไปเล่นอยู่เรือนหลังนั้นอยู่อันนั้นน่ะเรือนเอื้อยข้อย
โอ้ กระท่อมตัวน่ะได้
เอื้อยก็เออผัวเพิ่น เสียแล้วเหลือแต่เพิ่นผู้เดียว
โอ
เหลื้อแต่เพิ่นผู้เดียวกับลูก
เอื้อยเจ้าเท่าใด
เออ
เพิ่นอยู่กันจักคนตอนนี้
พี่อ้ายน่ะเสียแล้วแต่เพิ่นอยู่นำกันก็หลายคนอยู่กับลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็ห้าคน
โอ้เพิ่นเสียปีใดอะน่ะ
ผัวเพิ่นน่ะเสียปีก่อนนู้น
เพิ่นเป็นหยัง
จัก เฮาก็มานำบ่ทันตอนนั้นนะ
โอ้
เฮายังอยู่ประเทศไทยเฮาเลยบ่ฮู้
โอ้โอ้ แสดงว่ายังหนุ่มๆอยู่เพิ่นก็ได้เนาะ
เออยังหนุ่มรุ่นน้องเฮาอีกได้ผัวเพิ่น
อืม รุ่นน้อง
อืม
อายุประมาณสามสิบนี่ว่าจังเนาะ
แม่น ผัวเพิ่นนะ
อ่าอ่า เอาเนาะจังใดก็ สู้ๆต่อไป
อืม
เจ้าจักปีแล้ว
เฮาน่ะบ่สามสิบห้าปี
โอ้เนาะเอิ้นเพิ่นอ้ายเนาะพี่น้อง
อืม
จังใดก็สู้ๆต่อไปเนาะ แต่ก่อนนะที่ช่องบ่าวยามาสัมภาษณ์นะลูกเมียยังบ่ทันได้มาเนาะ
อ่า ยังบ่ทันได้มา
อื มอืมอืมอืมก็ดีใจนำที่ อ่าเพิ่นมาอยู่นำแหละเนาะ
ถูจ้าเอาเด้อ
อ่า เพิ่นอยากลำไยนะพี่น้อง บ่ได้สองเดือนเนาะ
แม่น
อ่าอ่าอ่า
อืม
มังลำไยเนาะพี่น้อง
ขอบใจหลายเด้ออ้ายเด้อ
เอาละอ้าย สำหรับคลิปนี้สิขอโตจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในถ้าว่าค่อยมีโอกาสก็อาจจะ
โดย
ได้มาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดย
เอาจังใดก็สู้ๆสู้ๆต่อไป
เออ
ได้
ทางอ้ายก็
เมียมาอยู่นำแล้วก็ลูกมาอยู่นำก็คือสิสบายใจขึ้นเนาะ
เด้อ แม่น
อ่าอ่าอ่า
ก็สบายใจขึ้นหลาย
แต่ก็ยังอุกใจอยู่เนาะ
ก็ยังอุกใจอยู่
<laughs> จังใดก็อดทนไปเรื่อยๆเอาอ้ายไปก่อน
แม่น เออ
สบายด
โชคดีสบายดีอ้ายเอ้ย
ี